โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้า อีโว หนูเอื้อยกันนะครับว่าน้องโหดไหมนะครับทุกคนควรที่จะหาหรือเปล่าจริงผมว่าก็ โหดนะแต่ว่าเมืองค่อนข้างที่จะถูก ถูกหน่อยนะครับเมืองค่อนข้างที่จะถูกนะครับ skill ตัวน้องก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าว่า skill ของอ่าอีโวหนูเอื้อยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ผมไม่อัพ buff นะครับเพราะว่าบางทีแบบที่ไม่อัพ buff บางทีคือแบบบางคนสงสัยว่าทำไมอัพยี่สิบเก้าพี่ก็คือยังไม่ได้เอา buff ไงนะครับบางคนที่เขาอัพยี่สิบเก้าคือเขาจะไปเอา buff เอ่ออัพ อัพสามสิบวันที่สุดท้ายเพื่อเอา buff ที่มันเล่นได้นานแต่ถามว่าผมอัพยี่สิบเก้าทำไมผมอัพยี่สิบเก้าเพราะผมไม่อยากได้ buff ไงบางทีอาจจะไปใช้ในการโครงการแข่งหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือผมขี้เกียจเอาอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมก็ลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับแต่ส่วนมากก็บางทีไม่ค่อยได้อัพสักเท่าไหร่หรอก buff อะบางตัวนะครับผมอืมบางบางช่วงผมก็อัพไว้ยี่สิบเก้าเพื่อที่จะไม่เอา buff เพื่อจะเอาตัวนั้นไปลงแข่งอะไรประมาณเนี้ยแหละนะครับที่ผมไม่อัพอืม ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ skill ก่อนดีกว่านะครับว่า skill น้องเป็นอะไร นะครับผมก็ดู max นะครับก็คือ skill ของน้องนะครับคือเมื่อสร้างสามหลังนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายตำแหน่งที่ยืนอยู่นะครับเมื่อไม่แสดงผลจะเติบโตทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเอาง่ายว่ามันเป็นแปลนนะนี่แหละ skill หนึ่งมันเป็นแปลนเรือแปลนเรือ warp อะนะครับอืมแปลนเรือ warp อืม skill หนึ่งเป็นแปลนเรือ warp แล้วแล้วก็นะครับเมื่อผ่านทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามอ่ะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กานะครับผมอ่า skill หนึ่งนะครับเรามาดูที่ skill สองกันต่อนะครับผม skill ที่สองก็คือ เมื่อเราตก landmark ของตัวเองนะครับหรือก่อสร้างนะครับมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เอฟเฟกต์พื้นที่หมอกนะครับแล้วก็ ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับแล้วก็ติดตั้งด่านตรวจในพื้นที่ที่เลือกนะครับอืมถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับถือว่า skill ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเป็นเซตนี้แล้วกันนะครับสำหรับอ่า อีโวหนูเอื้อยนะครับผมจะเล่นเป็นหมวกไทเทเนียมนะครับแล้วก็เล่นเป็นดาบน้ำแข็งสวิตนะครับแล้วก็เล่นเป็นไพ่ทาโร่หมีน่ารักนะครับแล้วก็เป็นรองเท้าโร่นั่นเองนะครับหรือจะเป็นเซตหลุมดำก็ได้นะครับหลุมดำก็อาจจะใส่หมัด สวิต อ่าประมาณนั้นนะครับหมัดสวิตแล้วก็หลุมดำนะครับอืมประมาณนั้นก็แล้วแต่คนที่คนจะเล่นเซตไหนละกันนะจริงๆผมว่าผมเล่นเซตนี้มันก็มีโจมตีในหลายๆแบบนะครับผมก็คือมีทั้ง ดัก โหหลายหลายดักอยู่นะเอาจริงๆดักทั้งน้ำแข็งแล้วก็เตะ แล้วก็โอ้โหหลายอย่างอยู่นะเอาจริงๆถ้าโจมตีโจมตีก็คือหนึ่งเลยเอา skill ของจี้ก่อนก็คือ skill ของจี้เราสามารถวิ่งกลับหลังไปได้นะเราสามารถทอยกลับหลังไปเตะเขาได้ นะครับแล้วก็มี อะไรวะมีดักจากน้ำแข็ง มีดักจากป้าย แล้วก็ skill เป็นหุ่นไล่กาของน้องโหหลายอย่างอยู่นะเออค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับสมมติเรากลับไปสมมติว่าเตะไม่ออกก็จะเป็นหุ่นไล่กงไล่กาออกอะไรประมาณนี้นะครับอืมค่อนข้างที่จะแบบว่าแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับมันก็มีหลายเซตเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นเซตหลุมดำให้ดูนะครับอันนี้เล่นเซตนี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบเซตไหนก็เอาไปเล่นกันละกันนะครับอยู่ที่ว่าเราชอบเซตไหนนะครับผมแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกันนะครับ อืม แต่ส่วนมากผมจะชอบเซตแนวนี้มากกว่า <laughs> อะไรประมาณนี้แต่จริงหลุมดำก็ได้นะ
ดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แล้วแต่นะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่
อืมแต่จริงดักมันก็โอเคแหละผมว่า
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เจอกับ อีโว อัสลันนะครับผมอืมพกแปนฟ้าด้วย <laughs> พกแปนฟ้าด้วยทุกวันนี้ต้องพกแปนฟ้ากันแล้วใช่ไหมเพราะว่าเมืองไม่ค่อยแบบบล็อกกันอะไรประมาณนี้เนาะ อืมอยากให้ออฟมาเหมือนกันนะไม่รู้จะมีเปล่าไม่น่าจะมีออฟดูทรงแล้วออฟ ออฟเมืองออฟล็อกข้ามผ่านทางอ่ะไม่น่าจะมี มันมีอยู่นี่หว่าออฟล็อกข้ามผ่านทางมีเปล่าวะ มีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ป่าวะตอนนั้นมันเป็นออฟแถมป่าวะ เออผมจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะเป็นออฟแถมป่าวะ ไม่แน่ใจแล้วอ่ะจำได้ว่าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งมั้งที่ได้มา อืมแต่ไม่แน่ใจนะครับเอาไงดีล่ะทีเนี้ย เลือกเป็น skill อะไรเดีย เอานี่แล้วกันนะครับผม อยากไปไหนดีอะอยากจะสิบสองอยู่นะ สิบสองแล้วกันนะครับผมโอเคสวย
สอง
นะครับ แล้วก็
ฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เลื่อนมาตรงนี้นะครับผม สวย อืมป้ายดักขอ ป้ายดักป้ายดักป้ายดักวางไว้ตรงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายไปต่อผมจะเคลื่อนย้ายไปตรงนี้ก่อน
ตาฉันแล้ว
โหไม่ออก สิบสองไปก่อนแล้วกัน เด้งสวย ป้ายดักออกไหม
มาร์ค
ป้ายดักไม่ออกโอ้ก็กลับมาตรงนี้ก่อนแล้วกันผมขอยืนดักตรงนี้ป้ายดักออกปะ โอ้ป้ายดักไม่ออกไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ายังดีที่พื้นที่ดักน้ำแข็งเราออกนะครับผม แล้วเขามีหมวกอย่างนี้ยังไงก็โดนแน่ๆดักไปดิลูกอือนะครับเรียบร้อยนี่ครับโดนดักไปดี
ตาฉันแล้ว
โอ้โห ขอสิบสองไปก่อนแล้วกันนะครับเตะมันไปมีงั้นก็เสกมันอะสักอย่างอะ
สิบสอง
เออนะครับ เตะหรือเสกวะน่าจะเสกอะเป็นหุ่นนะเมื่อกี้ขอสิบสองกลับหลังก่อนแล้วกันนะครับผม เตะมัน
สิบสอง
เตะมันเออสวย แล้วก็วิกแม่งเลยแม่หมั่นไส้อะ เดี๋ยวก็วิกแม่งซะเลยนี่ นะครับ
ตาฉันแล้ว
ทำไมวะป้าย stop มันไม่ออกเลยวะทุกคน หรือว่าเป็นเพราะเราไม่ได้วางหลุมใช่ไหมเพราะเราไม่ได้สร้างพื้นที่เงาใช่ไหมพื้นที่นี่ใช่หมอกใช่ไหมมันเลยไม่ออกอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ว่าน่าจะใช่ว่ะผมว่าน่าจะใช่อ่ะเอาจริงๆน่าจะใช่แหละไอ้สัตว์ดูทรงแล้วเนี่ยใช่ไหมปั๊บ เดี๋ยวกลับมาพื้นที่นี้ใหม่
กรุณาเลือกพื้นที่
หมอกออกไหมปึ๊บ หมอกไม่ออกว่ะ ผมว่าน่าจะใช่ว่ะต้องให้หมอกออกก่อนป้ายถึงจะออกอ่ะ
ยอด
โอเคแล้วเรียบร้อยนี่ครับตุยลิเย่ไปดีนะครับผม เอาอีกเกมหนึ่งไหมเอาอีกเกมหนึ่งไหมเอาอีกเกมหนึ่งไหมอ่ะอีกเกมหนึ่งเดี๋ยวเอาอีกเกมหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเซตเล่นหลุมดำนะครับผมอืม มา มาน่าจะน่าจะต้องให้ไอ้นี่ออกก่อนอ่ะไอ้หมอกออกอ่ะเราถึงจะวางป้ายดักได้โอ้โหเจออาชาชิบหายแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เลือก
ชิบหายแล้วขอถอยเป็นคนที่สองนะโอเคสวย ดีนะไม่ใช่อาชาป้ายสีนะครับผม ถ้าอาชาป้ายสีแล้วบ้องเท่งแน่ๆเลยนี่ครับแต่นี้ก็งานหยาบเหมือนกันแหละ <laughs> หรือไม่ป้ายสีก็ค่อนข้างที่จะโอเคยากอยู่นะแต่ก็ไม่เป็นไรนี่ครับไล่เตะไล่เสกเอาก็น่าจะได้อยู่แหละ นะครับเพราะว่าเราโจมตีค่อนข้างน่าจะไวอ่ะน่าจะไวอ่ะเรามีทั้งดักทั้งนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับน่าจะไวอยู่ อืม
สร้างแลนด์มาร์ค
น่าจะน่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่นะครับน่าจะไหวอยู่ แล้วเด้งกลับมาในจังหวะนี้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวเดี๋ยวเซตหน้ารอบหน้าเขาเล่นหลุมดำเนาะก็อยู่ที่คนชอบแล้วกันนะครับถ้าชอบเซตไหนก็เอาดูแล้วชอบเซตไหนก็เอาไปเล่นกันดูได้นะครับอืม หลายเซตแหละประยุกต์ใช้ได้หลายเซตอะอยู่มันไม่ใช่แบบเซตหนึ่งจะมีตายตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ผมจะเลือกเป็น skill ผลกระทบดีกว่าวะ โอเคนะครับผมจะขอเบิ้ลสิบสองไปก่อน สวยนะครับเดี๋ยวเราจะเบิ้ลสิบสองไปต่อ มา
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เด้งสวย วางป้ายดักเหรอ ป้ายดักวางไว้ตรงนี้ก็ได้วะ แล้วก็ เลือกมาตรงนี้
ตาฉันแล้ว
จริงๆเราพกออฟดูดสามช่องด้วยน่าจะดีนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรอ่ะมันออฟครบเต็มแล้วอ่ะสิบสองไป สวย
สิบ
เสกไหมไม่เสกไม่อะไรสักอย่าง อ่าก้าวกลับหลังไปแล้วกันนะครับเพื่อที่จะยืนดักอีกฝ่ายนะครับผม เตะไม่เตะว่ะ
พิเศษ
อืมกลับมาตรงนี้แล้วกันนะครับผม
ย้าย สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคนะครับ มันหมอกไม่ค่อยติดเลยว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเฮ้ย
สอง
เมื่อสร้างแลนด์มาร์คหรือก่อสร้างนะ เมื่อฉันตกแลนด์มาร์คตัวเองหรือก่อสร้างนี่ไง
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ค่อยติดเลยว่ะแลนด์มาร์ค โอ้ยไม่ค่อยติดเลยมออกพูดผิด <laughs> ไม่ใช่ค่อยติดแลนด์มาร์ค แล้วแบบเสกหรืออะไรก็ไม่เอานะ
ตาฉันแล้ว
อืมสิบสองไป โอ้โห จบข่าวเลยนะครับ
ดวง
ไปยังพื้นที่เหรอ
เลือกจุดหมายปลายทาง
อืม ถ้าไปตรงนี้มันจะแลนติดเปล่าวะ ถ้าแลนไม่ติดมันจะแย่เปล่าวะ มาตรงนี้ก่อนก็ได้ปะ จะติดเปล่าวะแลนด์มาร์กอะติดไหมไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไร แล้วเขาไปที่เจ็ดนะครับผม อ่าโดนทำลายโล่ไปนะครับ
ตาฉันแล้ว
ความไปที่ไหนดีวะ อืมสิบได้ปะ โอเคนี่ครับ เตะโอเคสวย แล้วก็ จะมาตรงนี้แล้วกันนะครับผม
พื้นที่ที่จะย้าย
หลุมติดไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าต้องให้หลุมติดจริงด้วยนะครับถึงจะออกงั้นผม อันอันแรกผมจะวางดักไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ยไม่อยากกระโดดไปเลยกระโดดไปหายเลยเนี่ย <laughs> แล้วก็มันช่างหัวมันเถอะปะโดดไปก็ได้ปะ
สร้างแลนด์มาร์ค ห้า
เอาน้ำแข็งเราหายไปซะแล้ว น้ำแข็งเราหมดว่ะ ไม่ใช่น้ำแข็งหายดิน้ำแข็งหมด turn
ยอด
แล้วเรียบร้อยนี่ครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อืมก็เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> ก็เอาเรื่องอยู่นะ นี่ครับก็เอาเรื่องอยู่นะครับผม แล้วก็อีกเซตหนึ่งนะครับหรือเป็นปืนหมัดสวิตก็ได้หรือว่าจะหรือว่าจะเอาหนามน้ำแข็งออกยังไงหรือว่าหรือว่าจะใส่เป็น มีดปลาดาวกระจายก็ได้แล้วแต่หลายเซตอ่ะมันได้ได้หลายเซตอ่ะนะครับทุกคนหรือว่าจะเอาปืนหมัดสวิตใส่เข้ามาปุ๊บแล้วก็ใส่เป็นหลุมดำเอาไว้ช้อนอย่างเงี้ย นะครับแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าเจอพวกป้ายทรงป้ายสีมัน ผมว่าเตะเขาไว้มันน่าจะดีกว่าไงสมมุติถ้าเจอพวกแบบอาชาป้ายสีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไปเอาหลุมดำช้อนมันก็แบบ ให้อีกฝ่ายแบบมารอฆ่าเราได้ง่ายขึ้นนะผมว่าเอาไว้ดักๆแบบนี้ก็ดีนะเซตที่เล่นผมเล่นเมื่อกี้ก็ดีนะแต่ว่าก็แล้วแต่ว่ะแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับมันก็อยู่ที่แบบว่าตัวเราจะไปเจอ อืมโอเคนะอาจจะเป็นเซตนี้อ่ะประมาณนี้ละกันนะครับเราเล่นไพ่ไปเมื่อกี้เรายังเลือก skill ผลกระทงผลกระทบได้อีกไงสมมุติถ้าไปเจอป้ายสีนะผมพูดถึงถ้าไปเจอป้ายสีนะอ่ะเซตนี้อีกเซตหนึ่งแล้วกัน นะครับ หรือว่าจะเอาเมื่อกี้เอาอ่าดาบน้ำแข็งออกแล้วเอาเป็นจี้ดาบอ่า ดาบเรียกปลาดาวกระจายอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันแต่อันนี้เราไม่เอาหลุมดำช้อนก็ได้แต่เราจะเอาหลุมดำอ่ะวางไว้ตรงที่หนึ่งแล้วก็
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเล่นเป็นคนที่สอง
เอา อ่าเอาอะไรวะ <laughs> เอาอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะเอาป้ายดักวางไว้ตรงหลุมดำอีกอย่างนี้ก็ได้เออก็ได้สองครั้งอะไรอย่างเงี้ยดอกแรกเราเตะไปก่อนแล้วก็วางหลุมดำไว้ดักต่ออะไรประมาณเนี้ยนะครับได้อยู่ได้เหมือนกันนะครับอืม โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ว่าเมืองเมืองจะไม่ค่อยแพงอะสิเซตเนี้ย เมืองจะไม่ค่อยแพงอะสินะครับ
สี่
<laughs> ข้อเสียตรงนี้แหละเมืองจะไม่ค่อยแพงนะครับ อย่างเดียวเลย
เก้า
พอเราเล่นไพ่ยังยังเมืองแพงอยู่ใช่ไหมล่ะ อืม เลือกพื้นที่ไปได้ด้วยเว้ย มี skill นี่ไงเคลื่อนย้ายนะครับน่าจะวิกเราหรือเปล่าเนี่ยมาทรงเหมือนจะวิกเลยวะ
แลนด์มาร์ค
ขอสิบสองกลับหลังไปก่อนแล้วกันได้ไหม โอเคสวยนะครับ
สิบสอง
ไป แล้วก็มาตรงนี้นะครับผม
ที่จะย้าย
สวย
ตาฉันแล้ว
อืมหลุมไม่ออกเพราะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะมันมันไม่ค่อยออกจริงหรอ สิบสองไป เตะมัน มีหมวกใช่ไหมเตะเสกสวย นะครับ
ตาฉัน
โอ้โหมัน เอาไงดีวะเอาห้าดีกว่าไหมเนี่ย ห้าไป ผมต้องไป เอาดักเขาก่อนดีกว่าวะปะ
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
หมอกมาหมอกไม่ออกโอ้โหโอ้ยหมอกออกแต่ว่าไอ้นี่ไม่ออก
พิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอ้ยจบข่าวเลย เอาตรงนี้ หลุมดำหมอกออกไหม ไม่ออกเหี้ย <laughs> อะไรวะ ป้าย stop ออกเหรอป้าย stop ออกหลุมดำไม่ออกอะไรของมึงครับเนี่ยโอ้โห ไว้ดีวะไว้ตรงนี้แล้วกัน <laughs>
สี่
สรุปแล้วแต่มันจะออกใช่ไหม ดูเหมือนบอกว่าบางที หมอกออกแต่ว่าหลุมดำก็ไม่เอ้ยหมอกออกแต่ป้ายดักเขาไม่ออกเหมือนกันนะ เหมือนจะแบบแล้วแต่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ตัวไหนจะออกอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะผมว่า
ป้องกันไหม
ประมาณนั้นอะดูทรงแล้วอะนะครับ
ยึดพื้น
เด้งสวย หมอกติดไหม
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เย้ นี่ไงจริงด้วยเห็นปะทุกคน ตรงสิบสองก็ไม่ได้นะครับทุกคนต้องเบิ้ลที่สิบอะ เบิ้ลสิบได้ปะ โอ้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ดูผมว่าเซตนี้แม่งไม่ไม่ค่อย work ไปสักแม่งไม่ค่อยอะไรไม่ไม่ค่อยติดสักอย่างเลยดูดิ ดูดูเขาจะวิกละเขาจะวิกละ เขาจะวิกละนะครับเรียบร้อยวิกเราซะ นะครับ อะไรของมันวะ ค่อนข้างที่จะแบบ โอ้โหผมว่าเซตนี้แม่งไม่ค่อย work ว่ะไม่รู้เป็นเพราะของไม่ค่อยออกหรือเปล่าแต่รู้สึกแม่งเหมือนไม่ค่อย work ยังไงไม่รู้ว่ะ นะครับเออ แล้วแต่แล้วแต่คุณชอบนะแต่ผมชอบเซตแรกที่ผมจัดมากกว่า <laughs> จริงๆอันนี้แม่งอะไรจะทำอะไรเขาแม่งก็ทำไม่ได้ นะครับอืม จะดังจะดักจะยืนดงยืนดักอะไรก็โอ้โห นะทุกคนหรือเอาเป็นมีดปลาเรียกดาวกระจายอย่างเงี้ยหรือจะเซตเนี้ยอ่ะ ปึ๊บอย่างงี้แล้วก็ เป็นไพ่มาเออ นี่ก็ได้เหมือนกันนะมันก็โจมตีค่อนข้างที่จะเยอะนะเอาจริงหรือลองเซตนี้อีกรอบนึงปะเอาเซตนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้เดี๋ยวขอเปลี่ยนที่รองเท้าก่อนรองเท้ามันเป็น off double ทั้งสองอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองมีเซตนี้อีกรอบหนึ่งอ่ะเซตนี้อีกเซตหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเซตเมื่อกี้รู้สึกว่า แม่ <laughs> หลุมดำมึงเป็นอะไรครับ ฮะ โอ้โห เดี๋ยวเจอมีเมียนนะครับแต่ buff ผมไม่แน่ buff มันเป็น buff หลุมดำกับอะไรวะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นได้เล่นเป็นคนที่สอง
buff มันอะ buff อีหนูเอื้อยอะผมจำไม่ได้แล้วอะอีโวหนูเอื้อยอะไม่ได้ดูไม่ได้สนใจ buff เลยนี่ครับเพราะว่าปกติไม่ค่อยได้สนใจ buff อยู่แล้วแหละเพราะว่าส่วนมาก buff มันอยู่ได้แค่สิบสี่วันผมก็เลยไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากนักนะครับอืม
Double สิบสอง
อืมเจอเอื้อยค่อนข้างที่จะแบบโอ้ยเจอ เจอ เจอไอ้มีเมียนค่อนข้างที่จะ งานหยาบอยู่นะ
สร้างแลนด์มาร์คเก็บไว้ใช้ที่หลัง
งานหยาบอยู่นะ โดนโจมตีครั้งเดียวคือ คือ
Double สิบสอง
คือตายอะนะครับคือตาย อืมแล้วเราทอยกลับหลังไม่ได้ด้วยดิ เราไม่ได้เอาหนามน้ำแข็งดักมาดิ จะทอยกลับหลังเพื่อจะไปเตะเขาก็ไม่ได้อะ อืม แต่ถ้าถ้าถ้าในความชอบของผมนะผมชอบเซตแรกที่ผมจัดมากกว่าผมรู้สึกว่า มัน โจมตีมีโอกาสโจมตีค่อนข้างเยอะ อะไรประมาณนี้นะครับอืม ทุกคนชอบเซตนงเซตไหนนะครับก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม ไปแล้วนะครับไปแล้ว เลือก skill อะไรดีวะ ผลกระทบปะ ผลกระทบดีกว่าปะ อยากจะเบิ้ลสิบสองนะแต่มันทำไม่ได้
สี่
มันคงต้องสี่ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อืมสิบสองเอ้ยผมจะนี่แล้วผมจะเบิ้ลสิบสองไปต่อนะครับ โอเค
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โห ทำไมวะ
Double สิบสอง
ไอ เปอร์เซ็นต์แม่งก็เยอะอยู่นะแปดสิบห้าเลยนะ
แล้ว
เอาจริงแปดสิบห้าเลยนะเฮ้ย แต่ไม่ค่อยติดอะไรเลยครับ ไป เออ หมวกหมดไปไหมหมวกไม่หมดเหรอ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อืมเอาตรงนี้ใช่ไหม แปนติดให้ปะ ติดไหมสวย แล้วก็วางป้ายดักที่ตรง ตรงนี้แล้วกันเผื่อไม่ warp เผื่อเขาไม่ warp แล้วก็ถ้า warp ไปตรงนู้นไม่ได้ตายอ่ะดิ <laughs> แล้ว warp ไปตรงนู้นก็ตาย อืมผมจะ
พื้นที่ที่จะย้าย
มาตรงนี้แล้วกันครับผม โอเค โอเคเรายืนอยู่ตรงหมอกเราเขาทำอะไรเราไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับเรายืนอยู่ตรงหมอกโอเค ค่อนข้างที่จะเด่นได้อยู่นะครับ <laughs> ถึงเราเขาขังเราได้เขาก็วางหลุมดำเราไม่ได้อ่ะอืม
เก้า
นะ ถึงขังเราได้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราไม่โดนอะไรอยู่แล้วนะครับถึงเราเขาขังเราได้เราไม่โดนอะไรอยู่แล้ว ขอให้ยืนตรงพยายามเราต้องพยายามยืนตรงหมอกไว้นะครับ
แลนด์มาร์ค
อืม ยืนยืนตรงหมอกไม่ใช่ยืนยืนตรงหลุมของหมอกนะครับยืนตรงหลุมของหมอกไม่ใช่ยืนตรงหมอกนะครับ ไปหกได้ไหม สวย นะครับขอเรียกหน่อยแล้วกันนะครับ ขอเรียกหน่อยแล้วกัน
ที่ที่จะย้าย
ขอเรียกหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ กลับมาตรงนี้นะครับผมโอเค แล้วก็ไม่เป็นไร
ไม่นะ
ไม่ไปจะยืนอยู่ตรงยืนอยู่ตรงนี้แหละนะครับเจอมิเมียนเราต้องยืนอยู่ตรงหลุมหมอกเนี่ยถ้าเขาไม่ทำลายหลุมเรามึงก็กูฆ่ากูไม่ได้อะ <laughs> เออ มึงต้องยอมเสียครั้งหนึ่งทิ้งอะนะครับ
สิบ เสี่ยงดวง
อืมเขาหลุมวางไว้เว้ย มาแล้วเรียบร้อยมาโดนดิมึง แพงอยู่นะ แพงอยู่นะสิบสองไปแล้วกันนะครับทุกคน โอเคสวยนะครับ
สิบสอง
ขอเรียกหน่อยละกันนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
วางป้ายดักไว้ตรงไหนหรอ วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม มาขอเรียกหน่อย เรียกสวย นะครับ สวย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 ดีสวยดี
ตามฉันแล้ว
สวยดีแล้วก็ขอสิบสองปีหนึ่งทีนะครับขอยืนอยู่ตรงหลุมไว้เหมือนเดิม
สิบสอง
นะครับ <laughs> มา แล้วก็กลับพื้นที่เหมือนเดิม เรียกมาดีไม่เรียกนะครับเอาไงดีวะอยากเบิ้ลสิบสองนะมีออกเกาะอยู่อะ
ฉันแล้ว
ขอเบิ้ลอีกทีนึงได้ไหม มีออกเกาะอยู่อะนะครับออกเกาะไม่น่าจะทรยศเรามั้ง
พักผ่อน
นี่ไง ไอ้สัตว์ <laughs> กูโดนขังกูแตกแน่
สี่
เรียบร้อย โอ้โห
สอง
ออกเกาะมีนะทุกคนเจ็ดห้านะเว้ยไม่ออก นะครับพี่สัตว์
เสี่ยงดวง
คือมันมันไปไหนไม่ได้อยู่แล้วเมื่อกี้อะนะครับคือเราต้องมาสิบสองแล้วเพื่อออกเกาะมาเพื่อที่จะไปยืนตรงหมอกหรือว่าลุ้นกลับเมืองมาฆ่าเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมืองเขาค่อนข้างที่จะแพงด้วยโอ้โห <laughs> เมืองเขาค่อนข้างที่จะแพงด้วยบอกแล้วแม่งเจอทีเดียวจบเลย
สิบเอ็ด
โอ้โห ออกเกาะเป็นอะไรวะเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าแปดสิบนอนเกาะตลอดนะครับ โอ้โห แต่ตัวตัวเราก็ค่อนข้างที่จะแก้มีเมียนได้อยู่นะถ้ายืนอยู่ตรงหลุมไว้อะอย่างเงี้ยนะเขาก็ไม่สามารถช้อนเราได้นะครับแล้วเรียบร้อยดีครับขนาดนี้แตกดีครับ
การป้องกัน ไม่นะ
อื มสิบสองไป จะกู้สู้เว้ย
สิบสอง
กูไม่ยอมเออกูจะกู้สู้
ไม่นะ
เอาดิกู้สู้อ่ะมีปัญหาปะล่ะ ยืนตรงสามแม่งก่อนแล้วกันนะครับ
สาม
อืม แล้วก็ ไหนดีวะ ไหนดีวะ ยืนอยู่ตรงนี้แม่งนี่แหละไม่ไปหรอกเออ
ยอด
เออนะครับสวย
ฉันคือสุดยอดนัก
หรือว่าจะแพ้นั่นแหละ เออชิบหายเอ้ยถ้าโดนตัดการ์ดอะแพ้แน่ๆเมื่อกี้ถ้าโดนตัดการ์ดอะแพ้แน่ๆนะครับ อืม ดีที่เตะให้เรานะครับแต่ไม่ค่อยเสกว่ะ อ๋อมีเมียนลืมไปมีเมียนกัน debuff นะครับกัน debuff กัน กันแปลงเป็นหุ่นไล่กาเออมันพอเวลามันแปลงร่างมาเลยเลยเลยไม่ได้เห็นมันแปลงเป็นหุ่นไล่กานะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่ดูจบแล้วนะครับชอบนะครับเซตไหนนะครับลืมลองคอมเมนต์บอกหน่อยหรือว่าแบบอ่าแบบพี่ผมชอบเล่นเซตนี้ครับเซตนี้ครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเซตหนึ่งเซตสองเซตสามนะครับชอบเซตไหนมากสุดแต่เซตที่ผมไม่ชอบมากสุดแม่งคือเซตไอ้ที่สองอ่ะแม่งทำอะไรแม่งค่อนข้างยากชิบหายเลย นะครับ อะไรก็ไม่รู้อันนี้ออกอันนี้ไม่ออกอันนี้ออกไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ๋อโอเคนะครับแต่บางทีมันก็แล้วแต่ในจังหวะบางทีมันอาจจะออกบ่อยบางทีเราอาจจะเตะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ได้เหมือนกันนะเซตที่สองก็คือเตะปุ๊บ เตะรอบแรกอย่างเงี้ยโดนมันตอนตอนแรกโดนเตะเป็นหุ่นไล่กาก่อนแล้วก็เตะแล้วก็เอาไปหลุมดำไปวางไว้ข้างหน้าแล้ววางป้ายดักไว้อีกทีแต่บางทีแม่งมันไม่ค่อยออกเลย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็เห็นใช่ปะ skill ตัวของเอื้อยอ่ะไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ อย่างเช่นแปดสิบเอาง่ายๆว่าแปดสิบห้าเลยนะครับคือหลุมเอ้ยไม่ใช่หมอกบ้างไม่ติดบ้างป้ายดักก็ไม่ค่อยติดบ้างแต่จริงๆมันไม่ได้ออกมันไม่ได้ออกพร้อมกันนะทุกคนมันออกสลับสลับกันนะเออแต่ถ้ามันออกพร้อมกันก็คืออันดับแรกหมอกคุณต้องติดก่อนแล้วก็คือป้ายดักคุณก็ติดตามอะไรประมาณแต่นี่บางทีหมอกออกป้ายดักก็ไม่ออก บางทีป้ายดักออกหมอกก็ไม่ออกนะครับอะไรของมันว่าแปดสิบห้าแม่งแบบเหมือนห้าสิบอะนะครับมันเปอร์เซ็นต์หลอกตาปะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ